หมอเกิดใหม่ตอนที่20ก็ไม่ได้ไร้ความหมายหรอกครับ แต่ถึงจะพัฒนาไปก็คงไม่มีใครใช้กันอยู่ดี ว่าไงนะ นี่เธอถึงจะเป็นนักศึกษาของโรงเรียนแพทย์ชื่อดังของเกาหลีก็จริง แต่นักศึกษาที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนวิชาหลักอย่างเธอน่ะ รู้หรือเปล่าว่าโรคโลหิตจางคืออะไร ฉันเขียนวิทยานิพนธ์ชีวประวัติชีวยาระดับปริญญาโทในหัวข้อปฏิกิริยาที่ภูมิต้านทานร่างกายมีต่อโรคโลหิตจาง เพียงเพราะแค่เธอยังหนุ่มก็ไม่ได้หมายความว่าจะพร่ำอะไรตามใจชอบก็ได้ คราวหน้าจะพูดอะไรก็ระวังหน่อยล่ะ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจชนิดโลหิตจางทั้งหมดด้วยเทคโนโลยีที่เรามีในปัจจุบันครับ อุปกรณ์ของเราจะมีหน้าที่ที่สำคัญในการตรวจชนิดของโรคโลหิตจาง แล้วมอบการรักษาสำหรับแต่ละชนิด แต่ผมไม่เห็นค่าของอุปกรณ์ตรวจเลยครับ เอ๋ ทำไมล่ะ หมอคิม คุณคิดว่าทำไมถึงยังไม่มีใครพัฒนาอุปกรณ์ตรวจโลหิตจางครับ และเรื่องนั้นก็เพราะว่ายังไม่มีใครเคยคิดละมั้ง คิดแบบนั้นจริงๆเหรอครับ บริษัทยากับเทคโนโลยีชีวภาพที่ได้กลิ่นเงินมากกว่าใครไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนเลยแน่เหรอครับ พวกเขาไม่ได้ไม่คิดถึงแต่เพราะมันไม่จำเป็นต่างหากล่ะ หมอคิม คุณคงรู้วิธีตรวจโลหิตจางอยู่แล้ว ที่ต้องทำก็แค่ตรวจเลือดแค่รอบเดียว เราแค่ต้องตรวจเลือดกับระดับเฟอร์ริตินที่แสดงถึงค่าธาตุเหล็กในเลือด ก็ตรวจหาสาเหตุของโรคได้แล้ว แต่ว่าโรคโลหิตจางมีหลายสาเหตุนะ โรคโลหิตจางชนิดพวกนั้นแทบไม่มีโผล่มาให้เห็นกันทั่วไป ที่เป็นกันมากที่สุดก็สามารถตรวจได้โดยวิธีที่ผมกล่าวไป โรคโลหิตจางที่เกิดจากธาตุเหล็กในเม็ดเลือดแดงต่ำ ก็ตรวจจากระดับฮีโมโกลบิน ที่เกิดจากโรคเรื้อรังก็ตรวจจากระดับเฟอร์ริติน ที่เกิดจากร่างกายขาดกรดโฟลิกก็ตรวจจากฟิล์มเลือด ว่ากันตามตรง ถ้าตรวจเจอความผิดปกติจากการตรวจเลือดทั่วไปก็ค่อยไปตรวจเฉพาะอีกทีจะจริงมากกว่าซะอีก ถึงอย่างนั้น ถ้าเราพัฒนามันขึ้นมาได้สำเร็จ ก็น่าจะยังมีคนใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ ค่าตรวจตกอยู่ครั้งละเท่าไหร่ครับ แล้วเวลาในการตรวจล่ะ ราวๆ 70,000 วอน สำหรับ3วันน่าจะได้มั้ง การตรวจเลือดปกติแค่ไม่กี่พันวอนเอง ถ้าตรวจเสริมก็ 2-3 หมื่น แถมผลไม่ต้องรอนานด้วย ไม่มีคนใช้อุปกรณ์หรอกครับ เพราะมันแพงเกินไป จะทำยังไงดีล่ะ พวกเราลงทุนไปตั้ง 150 ล้านวอนแล้วด้วย พวกคุณพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วล่ะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นกันอยู่เลย งั้นก็ยังไม่สายเกินไปที่จะหยุดมัน นี่เป็นวิธีควบคุมความเสียหายที่ดีที่สุดแล้ว ขอโทษนะครับหัวหน้า ผมน่าจะคิดให้รอบคอบกว่านี้ ไม่หรอก ฉันผิดเองแหละที่คิดอะไรแบบนั้นขึ้นมา เขาเป็นนักเรียนฝีมือดี ดูแลเขาดีๆล่ะ สมแล้วที่ศาสตราจารย์ชเวบอกมาว่าเป็นอัจฉริยะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณเธอจริงๆ ไม่งั้นพวกเราคงได้เสียเงินเปล่าๆกันแน่ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมศาสตราจารย์ชเวถึงได้แนะนำเธอมาให้ฉัน ไม่เป็นไรครับ ขอโทษที่ทำให้รู้สึกแย่นะครับ พอเห็นบรรยากาศแล้วก็รู้สึกผิดจริงๆนั่นแหละ นี่ นอกจากอุปกรณ์ตรวจโลหิตจางแล้วยังมีโปรเจกต์อื่นอยู่อีกไหมครับ ก็มีโปรเจกต์ที่เรียกว่า RI84U ถามทำไมเหรอ อะ นั่นใช่งานวิจัยเรื่องการตรวจเรื่องการอักเสบสินะครับ เดี๋ยวสิ เธอรู้ได้ยังไง อะ ผมได้ยินจากศาสตราจารย์ชเวมานะครับ ช่วยอธิบายโปรเจกต์นี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ โปรเจกต์นี้น่ะเหรอ เชิญ งั้นขอเวลาอ่านแป๊บหนึ่งนะครับ จากต้นจนถึงปฏิกิริยาลูกโซ่เอนไซม์ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่มีปัญหาที่ขั้นตอนการทดสอบ ELISA เดี๋ยวสิ หมอส่วนใหญ่มองออก มองแวบเดียวยังมองไม่ออกเลย เธอรู้ได้ยังไงกัน ถูกอย่างที่เธอว่าเลย พวกเราตันมานานแล้ว พวกเราหาคำตอบไม่ได้เลย เพราะงี้ถึงได้เปลี่ยนพัฒนาอุปกรณ์ตรวจโลหิตจางเพื่อทำเงินที่เสียไปคืน ปัญหาอยู่ที่ช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดปฏิกิริยากับกระบวนการล้างสารก่อภูมิต้านทานสินะครับ นี่เธอเป็นปีศาจหรือไง แค่อ่านรายงานก็บอกปัญหาของการทดสอบ ELISA ได้แล้วเหรอ ผมพอจะมีไอเดียเกี่ยวกับปัญหานี้แล้วสนใจฟังไหมครับ แต่ก่อนที่ผมจะบอกผมมีเงื่อนไขอยู่ครับ ถ้าคำแนะนำของผมเป็นประโยชน์กับโปรเจกต์นี้ ผมต้องการค่าตอบแทนครับ แน่นอนว่าถ้าคำแนะนำของผมไม่ช่วยอะไร ผมก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น งั้นเหรอ แต่เธอต้องการเงินมากเท่าไหร่ล่ะ บริษัทเราตอนนี้ก็อย่างที่เธอรู้แหละ พวกเราหาเงินก้อนใหญ่มาให้เธอไม่ได้ ผมไม่ต้องการเงินครับ ผมต้องการหุ้น หุ้น ผมไม่ได้ต้องการเงินก้อนใหญ่อยู่แล้ว ผมคิดอยากจะมีส่วนร่วมเหมือนกับว่าบริษัทนี้เป็นส่วนหนึ่งของผมก็เท่านั้นเองครับ ไม่จริงเลยสักนิด จะจริงเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลย นี่คือสัญญา หุ้น 4% ถ้าโปรเจกต์ RI84 สำเร็จขึ้นมา หุ้นของเราก็จะมีค่า 15 ล้านวอน 15 ล้านวอนเยอะมากเลยสำหรับนักศึกษา แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาจริงๆ เงิน 15 ล้านวอนก็ถือว่าเล็กน้อยมากเลยสำหรับบริษัท พวกเขาคงไม่คิด แน่นอนว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า หุ้นของบริษัทจะมีมูลค่าสูงขึ้นกว่า 2,600% 2,600% 26 คูณค่าตอบแทนในตอนแรก สัญญานี้ไม่ได้มีค่าแค่ 15 ล้านแต่ 400 ล้านต่างหาก เขาไม่ได้โลภมากด้วย เป็นเด็กที่ดีจริงๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ จบแล้วนะคะ